สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิดสมองสมบัติครับผม มื้อนี้อาจารย์ปองเพิ่นมา เยี่ยมเยือนพ่อใหญ่ชาย สองเซียนมาเจอกันครับผม
สวัสดีครับ FC ทั้งหลายแหละ
<laughs> อาจารย์ปองเพิ่นแวะมาหาพ่อใหญ่ชายก็ว่าสิพากัน มาสอนปลาเนาะ ว่าสิมาสอนเอาปลาไว้ถ้ากินปีใหม่ครับผม บ้านนี้ก็มาเห็นกันเลย เหลาคันสนูก่อนแต่งคันสนูใส่วาวครับพี่น้องผม พ่นวาว วาวเฮ้า คืนบินท่านได้ครับพี่น้องผมเพราะว่ามือนี้ร่มบ่มี ก็เลยแต่งขั้นสนูซะก่อน ตอนนี้อาจารย์แต่งขั้นสนูครับผม พ่อใหญ่ไส้ก็สิเป็นผู้เฮ็ดเปิ้น ผู้หนึ่งเฮ็ดขั้นผู้หนึ่งเฮ็ดเปิ้นครับผม มาลุ้นกันพี่น้องว่าสิดังหรือบ่ดัง วันนี้ทำสองเปิ้นพอสองขั้น ใส่วาวจุฬาเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ว่าจุฬา ทั้ง
จุฬา170เส้นหรือจักเส้น
180เส้นเขาก็ติดแล้วมื้อเช้านี่ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยัง
โอ้
บ่ทันได้ใส่ฮอดเข้า
ท่านใส่หอดเข้า
มันผูกฮอดเข้าว่าสิไปหรือบ่ไป
ขั้นอันสนูกับท่านในมี
สนุกก็บ่ทันได้มี
<laughs> ตอนนี้กำลังนั่งเหลาอยู่พี่น้อง เพิ่นกำลังนั่งเหลาขั้น เดี๋ยวพ่อใหญ่ซ่ายสิไปเฮ็ดเปิ้นสนูให้เพิ่นครับผม สูตรหัวไม้อ้อยไฟของพ่อใหญ่ซ่ายคือเก่าล่ะครับผม หารุ่นกันดังหรือบ่ดังน้องอาจารย์บอก
สิขึ้นหรือบ่ขึ้นว่าว
กับวาวสิขึ้นหรือบ่ขึ้นจังว่ากันที่หลังครับผม
ว่าวอีแจก180เซน
ว่าวอีแจก180เซนบ้านพ่อใหญ่ซ่ายเอิ้นว่าวอีแจก หรือว่าวจุฬาล่ะครับผม เปิ้นกะขนาด80เซนความยาว แต่ว่าบ่ฮู้ว่ากว้างเท่าใดเนาะอาจารย์ เอิ้นกว้างเท่าใดนี่
กว้าง น่าสิเป็น2มิล
บ่แม่นละบักกว้างหนึง
4 มิล4มิล
พี่ น้องผม
ประมาณนี้
อ่ะ ยังกะสร้างมัน บ่ได้ไปวัดขนาดครับผม ทำโลดทำโลด สูตรพ่อใหญ่ไส้คือเก่าล่ะครับผมหัวไม้อ้อยไฟ ผ้าหัวแล้วก็กาวห้อนหยอด เสียบใบสนู เรียบร้อยคือเก่าพี่น้องผม เฮ็ดง่ายๆบ่ต้องอิหยังมากมาย บ่มีสำรับตำราดอก บ่ได้มีตัวเลข ตั้งแต่ซื้อเลขยังบ่ถืออยู่ <laughs>
ซื้อ 99 มาออก44บ่
เรียบร้อยครับผมบัด ฮะ
ซื้อ99มาออก44
<laughs> เออให้จักออกอิหยังบ่นี่ข่อยก็บ่ฮู้ ขออนุญาตแซ่ไว้อย่าว่าเบื้องล่างครับผม ตัด เรียบร้อยครับผม บัดนี้ก็แต่งตัดแล้วก็แต่งบัดนี้ บ่แม่นตัดแล้วก็ต่อดิ ตัดแล้วก็แต่ง เสียงอาจารย์เพิ่น ทำคันสนู พาไม่โป๊กๆอยู่ เรียบร้อยพี่น้องผม สูตรหัวไม้อ่อยไฟ <laughs> บ่ต้องอิหยังมากมายเก็บไม้น้ำทงน้ำทาแล้วมาเฮ็ด ก็แต่งครับผมบัด แต่งแล้วมื้อแรกก็ ส่งตัวเข้าหอ <laughs> อาจารย์ปองเฮาก็กำลัง เหลาคันสนู ส่วนพ่อใหญ่ชายทำเปิ้ล สองค่ายเจอกันประสานงานกันครับผมบ่แม่นประสานงานหรือพี่น้อง <laughs> ประสานงานกันครับผม มาลุ้นกันว่าสิดังหรือบ่ดังบาดนี้
คันสนูก็เฮ็ดง่ายครับ แห้งเรารอดบ่มีการลดไฟเด็ด
<laughs>
เด็ด เฮ็ดแบบง่ายๆ บ่มีการลดไฟบ่มีการเด็ด เราได้ส่วนก็มันเอารถเต็มที่
โอ้
พอแล้วนี่ทำ
ได้แล้วปะ
ได้แล้วเดี๋ยวบักหัวกันไว้
เจ้าได้แต่ข่อยท่านได้เดี๋ยวข่อยพี่เฮ็ดเปิ้นต่อก่อน
ไปเลย
<laughs> ครับผม ตอนนี้ก็เฮ็ดขึ้นมาแล้วล่ะขั้นหนึ่งพี่น้องผม เป็นคันขนาด160เซน กับใบ70เซนครับผม ตอนนี้กำลังประกอบขึ้นอีกหนึ่งคัน เป็นใบขนาดความยาวกว่ากันเป็นเปิ้นสีดำครับพี่น้องผม ตอนนี้อาจารย์เพิ่นกำลัง สอดด้าย ทำเข่า
โอ้ย
<laughs> มียังอาจารย์ที่อยู่
เสียง เดี๋ยวใจเย็น
เดี๋ยวขึ้นขั้นแล้วก็สิมาแกล้งให้พี่น้องเบิ่งครับผมบัดนี้ จะดังหรือไม่ดัง ที่มวนหรือบ่มวน สนุอาจารย์ปองล่ะครับผมแต่ว่ามา เฮ็ดซอยกันกับพ่อใหญ่ชายมาเฮ็ดนำกันครับผม
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
บ่ลองบ่ฮู้เนาะ
ไม่ลองไม่รู้ แล้วเสียแกงบ่ทันมีอยู่
ขึ้นขั้นบาน จะแกล้งมืดอาจารย์
ลองมึงว่ามันไปหรือบ่ไป
ขั้นนี้ประมาณ160เซนครับพี่น้องผม ที่ใส่ติดวาล์วจุฬา ส่วนขั้นนี้ก็สีติดจุฬาคือกันครับผมแต่เป็นจุฬาหน่อยครับผม ขึ้นขั้นเรียบร้อย เดี๋ยวลองเบิ่ง
ไหนล่ะเสีย
อ้าวพี่น้องมาลุ้นกันดังบ่ดังบัดนี้ ขึ้นขั้นแล้ววังหันครับผม ขึ้นขั้นแล้วก็มาสิแกงเลยบาดนี้ จะดังหรือไม่ดัง <laughs> คือคักแต่อาจารย์ปอง
พักก่อน
สุดยอดเลยบาดนี้
เดี๋ยวไปทางไหนอยู่ตอนนี้
ฮะ
ฟังเสียงก่อนมันขึ้น
เขียนไปเรื่อยๆอยู่ได้ถือร่มบ่ซ้ำนี่เด้ สุดยอดครับพี่น้องผม เอาพ่ออะไรอาจารย์ปองบ่ต้องแต่งหรอกบัดนี้
พ่อแล้ว
สุดยอดล่ะ สุดยอดในปัตตภีเลย เดี๋ยวขั้นมาแกงมือมันขั้นน้อย ขั้นน้อยเฮ็ดก่อนดังหรือบ่ดัง เบิ่งขั้นน้อยของอาจารย์ปองนี่ครับผม
เปิ้นสีเขียว
เปิ้นสีเขียววังหันเปิ้นดำเนาะ
พลาสติก คือเก่า
หัวใหม่อ้อยไฟคือเก่า
หัวใหม่อ้อยไฟคือเก่า
<laughs> ไป
ขั้นกับสวดหน้าสวดหลังเอาโลดนี่
ขั้นกันแล้วเราแล้วไม่จักดังบ่ดัง <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นกับอาจารย์ปองครับผม วันนี้สองคันเลย สุดยอดถึงสองคัน
แล้วเอาเปิดมันลงอีกก็ ลอกมันกัน
แต่ว่าขึ้นทั้งฟ้ามันบ่เสียงนี่เด้บัดขึ้นทั้งฟ้าเสียงมันถีบกว่านี่บัด
มันขึ้นเปิดสูงบนเนาะ เอาเปลี่ยนเสียงแล้วบาดนี้ ว้ายบ่ไปบ่ไป
บ่ไปอาจารย์เอาซ้ำนั่นละ เอาซ้ำนั่นละผ่านแล้วซ้ำนี่ผู้เฒ่าก็ปล่อยพอแห้งอะไรเบิ่งส่ง <laughs> สุดยอดคือเก่า
คือเก่า
คือเก่า ครับผม
สีเขียว
เปิ้นสีเขียวสนุอาจารย์ปองครับผมถ้ารุ่นตอนเพิ่นติดวาวครับพี่น้องผมบานนี้ ติดวาวมือได้มีร่มเพิ่นสีผ้าแลนให้เบิ่งครับผม สำหรับ
ถ้ามีลมมือแรงนี่ละ
มีร่มมือแรงนี่จวดบ่
งานเดี๋ยวติดแล้วว่าบ่ทันได้ใส่เข้า
สนุบ่มีมาแต่งสนุ <laughs> เข้ากับท่านได้มี
มีแล้วเข้าบ่ทันได้ใส่
<laughs> เข้าท่านได้ใส่ครับพี่น้องผม ครับผมสำหรับคลิปนี้กะ
เดี๋ยวเอาไว้ตอนแรกๆต้องมาจวดเลย
เรามาจวดเลยครับผม
ว่ามันสิไปหรือบ่ไปสูตร
ไปบ่ไปจังไปลุ้นกันพุ่นครับครับผม
ฝีมือใหม่ เพิ่งหาเฮ็ด
บ่แม่นหาเทศดอกระดับเซียนครับผมระดับเซียนหยิบเหยียบเมฆครับผม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์ป่องกับพ่อใหญ่ไส้มันเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้กะสิลาพี่ลาน้องสำนีครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ